สวัสดีค่ะ พี่น้องรายงานจากประเทศเดนมาร์กค่ะ หายไปไหนมาหลายวันพี่น้องเอ้ย ไม่สบายกันค่ะ เป็นไอเป็นไข้เป็นหวัดเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้อากาศเปลี่ยนอย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ ตอนนี้ยุโรปหนาวมากค่ะ เดนมาร์กติดลบสิบห้าแล้วค่ะ ตอนนี้ตอนกลางคืนเนาะค่ะเนาะเมื่อวานนี้ปั่นจักรยานกลับบ้านแทบจะร้องไห้เนาะค่ะเนาะ อย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ โอเคค่ะพี่น้องเรากำลังจะกลับเมืองไทยค่ะ พี่น้องกำลังเตรียมตัวเนาะค่ะเนาะจะกลับเมืองไทยอีก เอ่อ สามอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ อีกสามอาทิตย์ เรามีแผนจะไปไหน เรามีแผนจะไปเที่ยว ประเทศลาว เราอยากไปประเทศลาวแล้วก็อยากไปเวียดนาม มาดูว่าเราจะไป ถึงไหนกันเนาะค่ะเนาะอยากไปเที่ยวประเทศลาว อยากไปเที่ยว ท่าฝรั่งค่ะพี่น้อง เพราะว่าเราข้ามจาก บ้านเราไปข้ามเรือไปจากนครพนม ข้ามไปคำม่วนเนาะค่ะเนาะก็คือไม่ไกลจากบ้าน เพราะว่าบ้านอยู่นครพนมเนาะค่ะเนาะ เที่ยวนี้จะอยู่นครพนมเยอะ เที่ยวภาคอีสานเยอะค่ะ ก็เลยจะพาสามีฝรั่งไปเที่ยวลาว ครั้งแรกลุงไม่เคยไปค่ะ ครั้งแรกจะพาฝรั่งไปเที่ยวลาว เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ ถ้า เอฟ ซี ทางฝั่งลาวดูก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยเด้อค่ะ ถ้าเจอก็ทักหน่อยนะเด้อค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้เราไม่เคยไปครั้งแรกค่ะพี่น้อง จะพา ฝรั่งไปเที่ยวประเทศลาวเนาะค่ะเนาะ เรารู้เรานี่เคยเคยข้ามไปจากฝั่งสะหวันนะเขตเนาะค่ะเนาะฝั่ง ฝั่งทางนี้สะพานไทยลาวฝั่งมุกดาหาร แต่ยังไม่เคยไปฝั่ง อ่าเขาเรียกอะไรนครพนมเพราะบ้านเราตอนนี้สะดวกค่ะ มีทั้งมุกดาหารมีทั้งนครพนม แล้วก็ตอนนี้ บึงกาฬ ก็กำลังสร้างสะพานจะเสร็จแล้ว เนาะค่ะเนาะแถวริมโขงนี่สะดวกสบายถ้าใครจะไปเที่ยว แล้วก็ ยี่สิบกว่าปีเราไม่เคยไปเที่ยวงานพระธาตุพนม จะพาฝรั่งไปเที่ยวงานพระธาตุพนมไปดูว่าจะตื่นเต้น ตะการตาขนาดไหนเนาะค่ะเนาะครั้งแรกที่จะพาฝรั่งไปเที่ยว ชีวิตเราก็คือ เขาเรียกอะไรถามว่าสบายไหมก็ไม่ได้สบาย แต่ก็อาศัยว่าลุงวัยเกษียณ เนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณลุงมาก เราใช้เงินวัยเกษียณของประเทศเดนมาร์กเราใช้เงินเกษียณประเทศเดนมาร์กเนาะค่ะเนาะเอาไปจับจ่ายใช้สอย เพราะว่าหนึ่ง เงินเกษียณของเรานี่แหละค่ะ ที่เรามีงานทำเราก็มีเงินเกษียณเนาะค่ะเนาะประเทศเดนมาร์กทำงานอะไรก็ช่างมีเงินเกษียณทั้งนั้นไม่ต้องกลัวค่ะทำงานโรงงาน ล้างส้วมล้างถ้วยล้างจานมีเงินเกษียณทั้งนั้นค่ะไม่ต้องกลัวอยู่ต่างประเทศทำอะไรก็มีเงินเกษียณ เนาะค่ะเนาะเงินเกษียณเรานี่แหละพาเราสบายเนาะค่ะเนาะ พี่ทำงานอะไรทำงานโรงงานซักผ้ามาสิบหก สิบเจ็ดปีแล้วค่ะก็มีเงินเกษียณ เนาะค่ะเนาะตอนนี้มีเงินเก็บอยู่ประมาณสี่ล้านค่ะ เนาะค่ะเนาะ ตอนนี้มีเงินเกษียณอยู่เก็บอยู่ประมาณสี่ล้าน สี่ล้านบาทค่ะพี่น้อง ตอนนี้มีเก็บแล้วสี่ล้านบาทเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเราเช็คดูได้ อันนั้นยังไม่ได้ยังไม่รวมหักภาษีนะคะ ทำงานมาอยู่นี่สิบเจ็ด สิบแปดปีก็มีเงินประมาณเจ็ด เจ็ดแสนกว่าที่นี่ค่ะ เนาะค่ะนะเจ็ดแสนกว่าไม่ใช่ว่ามาอ้างอิงนะคะทุกคนมีค่ะ ใครทำงานทุกคนมีแล้วแต่ว่าอันนี้ก็คือทำงานมา full time ตลอดเวลาเต็มเวลามาตลอดสามสิบเจ็ดชั่วโมงสิบแปดปี ไม่เคยหยุด ไม่เคยหยุดค่ะพี่น้องทำงานมาตลอด นี่แหละค่ะพี่น้องใครอยู่ต่างแดนสู้สู้ค่ะพี่น้อง ทั้งสู้ทั้งประหยัดทั้งอดทนเราจะมีเราจะสบายตอนแก่เนาะค่ะเนาะ นั่นแหละค่ะพี่น้องก็มาเล่าให้ฟังจะไปเมืองไทยแล้วเนาะค่ะเนาะ จะไปเมืองไทยแล้วเนาะค่ะเนาะ หนีหนาวก่อนพี่น้อง หนีหนาวไปเที่ยวไทย หนีหนาวไปเที่ยวเมืองไทยค่ะ ไปทั้งหมดห้าอาทิตย์รอบนี้เพราะว่าเราไม่ได้ออกจากงานเรายังไม่ได้ออกจากงานคือพาลุงไปพักผ่อน พ่อลุงเกษียณแล้วก็คือแกอยากพักผ่อนเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละค่ะชีวิต ในแต่ละครอบครัวไม่เหมือนกันเราจะเอาชีวิตไปเปรียบเทียบคนอื่นไม่ได้เนาะค่ะเนาะเราจงใช้ อ่าเขาเรียกอะไรนะ เรา ทุกวันนี้เราไม่ได้อะไรมากมายค่ะขอ อ่าเขาเรียกอะไร ตื่นเช้ามา มีลมหายใจก็โอเคเนาะค่ะเนาะ ทำเขาเรียกอะไร ทำชีวิตให้มีความสุขในแต่ละวัน เนาะค่ะเนาะไม่ต้องอะไรมากมายเนาะค่ะเนาะ ทำงานบ้างพักผ่อนบ้างอย่าหักโหมเนาะค่ะเนาะถามว่าลุงทำงานมากี่ปีทำไมลุงอ่าถึง อ่าได้เงินเกษียณลุงทำงานมาทั้งหมดสี่สิบห้าปีค่ะของประเทศเดนมาร์กเนาะค่ะเนาะทำงานตั้งแต่เรายังไม่เกิดเนาะค่ะเนาะ ถ้าเราทำงานเต็มชั่วโมงที่เขาให้เงินเกษียณเราก็จะได้เยอะค่ะ สำหรับคนที่ มีมีมีหลายๆคำถามมาว่าพี่ Selvstændig แปลว่าอะไร Selvstændig แปลว่าทำงานของตัวเอง งานอิสระเนาะค่ะนะ Selvstændig ประเทศเดนมาร์กงานอิสระก็คือเก็บเองค่ะ ไม่มีใครเก็บให้ เนาะค่ะในเงินเกษียณเก็บเองเนาะค่ะเนาะก็มี เอฟ ซี มาหลายคน เดี๋ยวจะตอบคอยทยอยตอบนะคะ ช่วงนี้เพิ่งฟื้นไข้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะคอยตอบ เอฟ ซี นะคะว่าพี่ หนูแก่แล้วหนูไปทำงานต่างประเทศได้ไหม หนูแต่งงานกับชาวต่างประเทศแล้วหนูจะได้อะไร แก่แล้วจะไปอยู่ได้ไหมจะเริ่มต้นยังไงเนาะค่ะเนาะ ถ้าหนูแต่งงานกับชาวต่างชาติหนูจะได้อะไร มีหลาย ๆคำถามเดี๋ยวมาตอบให้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะคอยทยอยตอบให้ แต่ตอนนี้ก็มาบอกว่าจะเตรียมตัวกลับไทยเนาะค่ะเนาะ ห้าอาทิตย์ไปพักผ่อนหนีหนาวค่ะพี่น้องหนาวหนาว ปีนี้รู้สึกว่าหนาวแก่แล้วมั้งค่ะพี่น้อง แก่แล้วมั้งก็เลยหนาวค่ะพี่น้อง หนาว เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปม่วนไปซื่นค่ะพี่น้องไปเที่ยวงานพระธาตุไปไหว้พระธาตุพนม ไปเที่ยวตามอีสานบ้าง กรุงเทพบ้าง ภาคกลางบ้างเนาะค่ะเนาะเรามีแผนไปหลาย จังหวัดมากค่ะพี่น้อง ห้าอาทิตย์นี้เราจะเที่ยวให้คุ้มเนาะค่ะเนาะเพราะว่า อยู่นี่หนาวแล้วค่ะ ไปไหนก็ลำบากเนาะค่ะเนาะโอเคค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะคะ ไปแล้วค่ะ